Vinfast แบรนด์รถยนต์เวียดนามส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกให้กับลูกค้าในประเทศ สำหรับ Vinfast ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตยานยนต์สัญชาติเวียดนาม และเป็นหนึ่งในค่ายยานยนต์ที่ทางเราติดตามความเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเป็นค่ายยานยนต์น้องใหม่ในอาเซียนของเรา โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นทางค่ายได้จัดพิธีเฉลิมฉลอง Vinfast VF e สามสิบสี่ ev ชุดแรกที่ออกจากสายการผลิต และเตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้าในประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับ Vinfast VF e สามสิบสี่ นั้นถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของค่ายที่จะถูกทำตลาดในเวียดนาม ซึ่งตัวรถนั้นเป็นรถยนต์สไตล์ crossover ห้า ที่นั่ง โดยรวมการออกแบบภายนอกนั้น ต้องบอกตามตรงว่าไม่ค่อยจะทันสมัยสักเท่าไหร่นัก เมื่อเทียบกับยานยนต์ค่ายอื่นๆ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับในฝั่งของประเทศจีน ที่ถือว่าเป็นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนี้ ขุมพลังของรถนั้นตัวรถจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยมอเตอร์เดี่ยว ที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สี่สิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งจะสามารถพารถไปได้ไกลราว สามร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งความเร็วในการรีชาร์จพลังงานนั้น ทาง Vinfast ได้เคลมไว้ว่าสามารถเดินทางได้ไกล หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น ด้วยระบบชาร์จเร็วของ Vinfast ส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้น Vinfast VF e สามสิบสี่ ev ถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ หกร้อยเก้าสิบ ล้านดงเวียดนาม หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งล้านบาท โดยราคานั้นเป็นราคาเฉพาะตัวรถไม่รวมแบตเตอรี่ ส่วนแบตเตอรี่นั้นจะเป็นแพ็กเกจในการเช่าแบบรายเดือน ที่มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดงเวียดนาม หรือประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน โดยสามารถขับได้ไกลสูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ส่วนระยะทางที่ขับเกิน ห้าร้อย กิโลเมตรขึ้นไปนั้น จะถูกคิดค่าบริการ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ดงเวียดนามต่อกิโลเมตร หรือประมาณกิโลเมตรละ สอง บาท ซึ่งโดยรวมแล้วเฉลี่ยค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ราวๆกิโลเมตรละ สอง บาท ซึ่งก็ไม่ถือว่าถูกเมื่อเทียบกับรถที่ใช้น้ำมัน แต่ก็นั่นแหละครับ เมื่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็จะช่วยในเรื่องของการลดมลพิษในตัวเมืองลงได้ นอกจากนั้นลูกค้าของ Vinfast อี วี สองหมื่นห้าพัน คนแรก จะได้รับสิทธิพิเศษฟรีค่าเช่าแบตเตอรี่ สิบสอง เดือนแรก หรือ หนึ่ง ปีเต็มๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจในการเลือกซื้อที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว และนอกจากการจำหน่ายในประเทศแล้วในตลาดสหรัฐอเมริกา Vinfast จะเริ่มเปิดให้พรีออเดอร์ในช่วงต้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามคิดว่าการตลาดในอเมริกานั้นคงแตกต่างไปจากที่เวียดนาม เพราะว่าหากเปิดราคามาที่ หนึ่ง ล้านบาทไม่รวมแบตเตอรี่แล้วก็ โอกาสที่จะสู้กับคู่แข่งในตลาดนั้นเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าค่ายยานยนต์น้องใหม่ของอาเซียนค่ายนี้อย่าง Vinfast จะไปในทิศทางไหน เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ Vinfast ทั้งรูปลักษณ์และราคานั้นน่าสนใจหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ